ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 1147 พลการ แม้คนเทียนเฟิ่งจะสามารถใช้เสียงขลุ่ยควบคุมช้างได้ทว่าเมื่อช้างเหล่านั้นได้รับกลิ่นฉุนจนไม่สามารถแม้แต่จะหายใจได้พวกมันจะไม่สนใจเสียงขลุ่ยอีกต่อไปพวกมันมีแต่จะวิ่งหนีไปมาอย่างคลุ้มคลั่งสงครามที่ภูเขาหานเหวินพิสูจน์ให้เห็นถึงข้อเท็จจริงข้อนี้อย่างชัดเจนแล้ว ขอเพียงต้าเยี่ยนให้ความร่วมมือกับพวกเราเป็นอย่างดี พวกเราสามารถทำให้กองทัพช้างทั้งหมดของเทียนเฟิ่งตายอยู่ที่นี่ได้แน่นอนไปจินซิ่วจับดาบที่เอวแน่นพลางกล่าวเสียงจริงจัง บัดนี้ไปชิงเหยียนได้พบกับไปชิงชีไปชิงเจวียไปชิงอวีและกองทัพไปของเว่ยเจ้าเหนียนแล้ว ไปชิงฉีพาไปชิงเจวียไปชิงอวินน้องสาวทั้งสามคนและแม่ทัพเว่ยเจ้าเหนียนออกไปยืนรอต้อนรับไปชิงเหยียนอยู่ที่หน้าค่ายทหาร ไปจินหวาซึ่งสวมชุดเกราะสีเงินร้อนใจจนแทบทนไม่ไหวเหตุใดพี่หญิงใหญ่ยังมาไม่ถึงอีก เกิดเรื่องอันใดขึ้นระหว่างทางหรือไม่ นี่ไปจินเจาะรีบกล่าวขึ้นอย่ากล่าววาจาไร้สาระเช่นนี้สิ ไปจินเซ่อขยับผ้าห่มที่ขาให้ไปชิงอวินซึ่งนั่งอยู่บนรถเข็นที่ทำจากไม้สาวน้อยกำลังจะเอ่ยถามพี่ชายเก้าของตนว่าหนาวหรือไม่ทว่า สายตาเหลือบไปเห็นขบวนรถม้ากำลังเคลื่อนที่มาท่ามกลางหมอกหนาในฤดูหนาวเสียก่อน มาแล้ว พี่ชาย3พี่ชาย7พี่ชาย9มาแล้วเจ้ากะไปจินเซ่อชี้ไปยังเบื้องหน้า ไปจินเจาะคลี่ยิ้มออกมาท่านพี่ข้าไปรับพี่หญิงใหญ่นะเจ้ากะ ไปจินเจาะกล่าวจบก็ผิวปากหนึ่งครั้งม้าสีน้ำตาลตัวหนึ่งวิ่งออกมาจากค่ายทหารไปจินเจาะจับเชือกม้าและกระโดดขึ้นบนหลังม้าอย่างรวดเร็ว จากนั้นควบทะยานไปด้านหน้าทันที เซินชิงจูซึ่งขี่ม้าอยู่ด้านหน้าสุดของขบวนได้ยินเสียงคนควบม้าเข้ามาใกล้ จากนั้นไม่นานจึงเห็นร่างบนหลังม้าร่างหนึ่งควบม้าเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆเซินชิงจูยังมองไม่ชัดว่าคนที่มาคือผู้ใดก็ได้ยินเสียงไปจินเจาะเรียกพี่หญิงใหญ่ดังขึ้นเสียก่อน เซินชิงจูคลายมือที่กำดาบออกจากนั้นหันไปกล่าวกับองครักษ์ไปรายงานคุณหนูใหญ่ว่าคุณหนูห้ามารับคุณหนูใหญ่แล้ว องครักษ์ไปรับคำและขี่ม้าจากไปเขาควบม้าเข้าไปใกล้รถม้าของไปชิงเหยียนจากนั้นกล่าวเสียงเบาคุณหนูใหญ่คุณหนูห้ามารับคุณหนูใหญ่ขอรับ ไปชิงเหยียนที่กำลังเอนกายอ่านตำราไม้ไผ่อยู่ในรถมายกยิ้มขึ้นน้อยๆหญิงสาววางตำราไม้ไผ่ในมือลงจากนั้นกล่าวขึ้น เชิญคุณหนูห้าขึ้นมาบนรถม้า ขอรับ ไปจินเจาะขี่ม้าเข้ามาอย่างรวดเร็วสาวน้อยเห็นเซินชิงจูเป็นคนแรกทว่าสาวน้อยขี่ม้าผ่านหญิงสาวไปอย่างรวดเร็วโดยทิ้งไว้เพียงคำทักทายพี่ชิงจูเท่านั้น เซินชิงจูยกมือส่งสัญญาณให้กองทัพหยุดเคลื่อนขบวน หยุดไปจินเจาะขี่ม้าไปหยุดอยู่ด้านข้างรถม้าของไปชิงเหยียน โนเวล PDF ชุนจือเดินออกมาจากตัวรถม้านางยืนมองไปจินเจาะในชุดนักรบกระโดดลงจากหลังม้าอย่างสง่างามยิ้มยิ้มคุณหนูห้า ไปจินเจาะยิ้มให้ชุนจือสาวน้อยโยนแส้มาให้องครักษ์ไปจากนั้นก้าวขึ้นไปบนรถม้าพี่หญิงใหญ่ ไปชิงเหยียนหยัดกายลุกขึ้นนั่งเมื่อเห็นไปจินเจาะที่สูงขึ้นกว่าเดิมมากหญิงสาวจึงเลิกผ้าห่มที่ขาออกจากนั้นส่งเตาอุ่นมือของตัวเองให้ไปจินเจาะด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มเสี่ยวอูของพวกเราสูงขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย ไปจินเจาะรับเตาอุ่นมือมาถือไว้สาวน้อยกลัวว่าไอหนาวบนร่างของตัวเองจะแผ่ไปถึงพี่หญิงใหญ่จึงนั่งผิงไฟอยู่ข้างเตาผิงก่อนไม่เพียงแค่ข้าเท่านั้นที่สูงขึ้นนะเจ้าค่ะพี่หญิงใหญ่ยังไม่พบหน้าเสี่ยวชีเด็กนั่นทนลำบากได้มากกว่าข้าและเสี่ยวลิ่วเสียอีก มาหนานเจียงได้ไม่กี่เดือนเด็กนั่นเปลี่ยนแปลงแทบทุกวันเลยเจ้ากะ ตอนนี้สูงกว่าข้าเสียอีกเจ้ากะ แม้ไปจินเจาะจะผอมและคล้ำขึ้นมากหลังจากมาอยู่ที่ชายแดนทว่าสาวน้อยดูมีความสุขมากกว่าตอนที่อยู่เมืองหลวงและซั่วหยางเสียอีกดวงตาทั้งสองข้างเต็มไปด้วยประกายตลอดเวลา พี่เห็นว่าเจ้าสูงขึ้นมากเหมือนกันไปชิงเหยียนเอื้อมมือไปดึงร่างของน้องสาวมาใกล้ จากนั้นเอื้อมมือลูบใบหน้าที่เย็นเฉียบของน้องสาวอย่างแผ่วเบา ไปชิงเหยียนมองดูน้องสาวที่ก่อนหน้านี้เคยมัดจุกสองข้างเคยออดอ้อนเอาใจนางเคยเอื้อมมือไปเก็บดอกเหมยให้นางบัดนี้น้องสาวของนางร่างสูงโปร่งสวมชุดนักรบสง่างามมัดผมสูงเหนือศีรษะดูสมกับเป็นสตรีของตระกูลนักรบมากกว่าเมื่อก่อนมาก คุณหนูห้าดื่มชาร้อนอุ่นร่างกายก่อนเถิดเจ้ากะชุนจือยื่นถ้วยชาร้อนให้ไปจินเจาะ ไปจินเจาะรับถ้วยชามาดื่มจนหมดถ้วยเมื่อดื่มเสร็จนางรู้สึกว่าร่างกายอุ่นขึ้นกว่าเดิมมากจริงๆพี่หญิงใหญ่ ตอนนี้ยังไม่ถึงค่ายทหารข้าจะเล่าความลับบางอย่างให้พี่หญิงใหญ่ฟังเจ้ากะไปจินเจาะรู้สึกว่าร่างกายของตนไม่มีไอหนาวเหมือนก่อนหน้านี้อีกแล้วจึงขยับเข้าไปใกล้พี่หญิงใหญ่ จากนั้นกล่าวเสียงเบาพี่หญิงใหญ่ ตอนที่ท่านอาหลูเดินทางมายังหนานเจียงพร้อมกับพวกเรานางช่วยชีวิตสตรีนางหนึ่งไว้ได้ระหว่างทางเจ้าค่ะ เมื่อสตรีผู้นั้นตื่นขึ้นมากลับจำสิ่งใดไม่ได้แม้แต่นามของตัวเอง ท่านอาหลูจึงรับนางไว้เป็นลูกศิษย์อีกทั้งตั้งนามให้นางว่าหลูเหลียวเฉินเจ้ากะ ท่านอาหลูสอนวิชาแพทย์ให้นาง นางเป็นคนฉลาดและใจดีมากทว่าขี้ขลาดไปเสียหน่อย แต่ที่สำคัญคือสตรีผู้นี้หลงรักพี่ชายสามเจ้ากะ ไปจินเจาะแสดงท่าทีสใจออกมาสาวน้อยเล่าความลับให้ไปชิงเหยียนฟังอย่างมีความสุขตอนนี้ทั้งค่ายทหารต่างรับรู้ว่าสตรีนางนี้หลงรักพี่ชายสามมาก นางแสดงออกอย่างเปิดเผยว่าชอบพี่ชายสามเจ้ากะ ถึงแม้พี่ชายสามจะเอาแต่ทำตัวเย็นชาใส่นางทว่า นางไม่เคยคิดยอมแพ้เลยเจ้ากะเสี่ยวชีกล่าวว่าเหลียวเฉินเหมือนไฟทว่าเหมาะสมกับบุรุษที่เย็นชาอย่างพี่ชายสามของเราดีเจ้ากะแม้นางจะจำสิ่งใดไม่ได้แม้แต่น้อยทว่า เครื่องประดับที่ติดตัวนางมาและกิริยาท่างที่นางแสดงออกแสดงให้เห็นว่านางไม่ใช่บุตรสาวจากตระกูลธรรมดา ข้าได้ยินเสี่ยวชีกล่าวเช่นนี้จึงคิดว่านางไม่เลวทีเดียวเจ้ากะ ตอนนี้พวกเรากำลังช่วยจับคู่นางกับพี่ชายสามอยู่เจ้ากะพี่หญิงใหญ่มาถึงแล้วก็ช่วยเกลี้ยกล่อมให้พี่ชายสามอ่อนโยนกับนางบ้างนะเจ้ากะ ไปชิงเหยียนได้ยินจึงรู้สึกสนใจขึ้นมาทันทีไปชิงฉีอายุไม่น้อยแล้วก่อนนางจะออกเดินทางมาจากเมืองหลวงท่านแม่ยังอยากจับคู่หลานสาวของหลู่ไท่เว่ยให้อาชีอยู่เลยทว่าท่านอาสะใภ้ห้ากล่าวว่าพวกนางคือเชื้อพระวงศ์ นางไม่อยากให้ตระกูลฝั่งพ่อตาของอาชีมีฐานะสูงศักดิ์เกินไปมิเช่นนั้นขุนนางคนอื่นอาจระแวงใสได้นางแค่อยากให้อาชีได้แต่งงานกับสตรีที่เขาถูกใจเท่านั้น ไปชิงเหยียนรู้ดีว่าท่านอาสะใภ้ห้าทำเพื่อนาง นางคือสตรีที่ได้ขึ้นครองบัลลังก์ท่านอาสะใภ้ห้ากลัวว่าหากตระกูลพ่อตาของอาชีโดโดนเกินไปหากมีคนต้องการดึงนางลงมาจากบัลลังก์พวกเขาต้องสนับสนุนคุณชายตระกูลไปคนอื่นขึ้นครองบัลลังก์แทนแน่ นิสัยเหมือนไฟอย่างนั้นหรือหากเป็นเช่นนั้นก็เหมาะสมกับพี่ชายสามของเจ้าจริงๆทว่าไปชิงเหยียนเอื้อมมือเขกศีรษะของไปจินเจาะเบาๆพี่ชายสามของเจ้าเป็นคนแต่งงานเขาต้องเลือกสตรีที่เขาชอบด้วยตัวเอง พวกเจ้าอย่าคิดผูกด้ายแดงให้เขาโดยพลการเด็ดขาด ข้าคิดว่าพี่ชายสามชอบแม่นางเหลียวเฉินผู้นี้จริงๆทว่าแค่ปากแข็งไม่ยอมรับเท่านั้นเจ้าค่ะ โดยเฉพาะเมื่ออยู่ต่อหน้าน้องๆอย่างพวกข้าพี่ชายสามยิ่งชอบทำเป็นวางมาดเจ้ากะพี่หญิงใหญ่ต้องช่วยอบรมพี่ชายสามนะเจ้าคะ พี่ชายสามเชื่อฟังพี่หญิงใหญ่ที่สุดแล้วเจ้ากะไปจินเจาะขยับเข้าไปใกล้ไปชิงเหยียนราวกับเด็กน้อยหากไม่เชื่อพี่หญิงใหญ่ลองสังเกตด้วยตัวเองก็ได้เจ้ากะหากข้ากล่าวเหลวไหลพี่หญิงใหญ่ลงโทษข้าได้เลยเจ้ากะ รอยยิ้มของไปชิงเหยียนกว้างขึ้นกว่าเดิมหากเจ้าแต่งเรื่องขึ้นมาเองพี่ก็ไม่จำเป็นต้องลงโทษเจ้าหรอกแค่ส่งเจ้ากลับไปอยู่กับท่านอาสะใภ้สีก็พอแล้ว เมื่อเข้าสู่หน้านิยายที่ถูกล็อกด้วยเหรียญระบบจะใช้เหรียญปลดล็อกตอนต่อไปโดยอัตโนมัติ สองพี่น้องสนทนากันอย่างมีความสุขรถม้าเคลื่อนตัวไปถึงหน้าค่ายทหารจากนั้นจึงหยุดสนิทลง ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่1148ทำสงคราม ไปจินเจาะออกไปจากรถมาก่อนจากนั้นส่งมือให้ไปชิงเหยียนพี่หญิงใหญ่ข้าช่วยประคองเจ้าค่ะ ชุนจือรีบสวมเสื้อคลุมขนจิ้งจอกตัวใหญ่ให้ไปชิงเหยียน จากนั้นเปลี่ยนเตาอุ่นมืออันใหม่ให้หญิงสาวแล้วแหวกม่านรถมาให้ไปชิงเหยียน ไปชิงเหยียนโน้มตัวออกมาจากตัวรถม้าก็เห็นไปชิงฉีไปชิงเจวียไปชิงอวินไปจินหวาและไปจินเซอร์กรูกันเข้ามาหาพลางเอ่ยเรียกนาง เว่ยเจ้าเหนียนซึ่งสวมที่ครอบตาสีดำอยู่ที่ดวงตาเดินไปทำความเคารพไปชิงเหยียนด้านหน้า เสี่ยวไปไซไว้ แม่ทัพเว่ยไปชิงเหยียนทักทายด้วยรอยยิ้ม ไปชิงเหยียนจับมือของไปจินเจาะเดินลงจากรถม้าหญิงสาวลูบศีรษะของไปจินเซอร์อย่างแผ่วเบา เสี่ยวชีของพวกเราสูงขึ้นมากจริงๆด้วยเสี่ยวอูคล้ำขึ้นมากทว่าเสี่ยวลิ่วดูไม่คล้ำขึ้นเลยสักนิด เสี่ยวอูกับเสี่ยวลิ่วเป็นฝาแฝดกัน ตอนมาที่นี่แรกๆทหารแยกพวกนางไม่ออกทว่า ตอนนี้แยกออกแล้วคนผิวคล้ำกว่าคือเสี่ยวอูคนผิวขาวคือเสี่ยวลิ่วขอรับไปชิงอวินที่นั่งอยู่บนรถเข็นไม้กล่าวขึ้นยิ้มยิ้ม พี่ชายก้าวไปจินเจาะชี้ไปมองไปชิงอวินอย่างไม่พอใจ อย่ามัวสนทนากันอยู่กลางหิมะเช่นนี้เลย พวกเราเข้าไปในกระโจมก่อนเถิดขอรับพี่หญิงใหญ่ ใบหน้าของไปชิงฉีเต็มไปด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน พี่หญิงใหญ่เดินทางราบรื่นดีหรือไม่ขอรับ ไปชิงเจวียเข็นรถเข็นของไปชิงอวินเดินตามหลังไปชิงเหยียนไปพลางเอ่ยถามยิ้มยิ้ม ตอนจากมาทุกอย่างเรียบร้อยดีทว่าระหว่างทางพี่หยุดพักตามเมืองหลายเมืองเพื่อสำรวจความคิดเห็นของชาวเมืองซีเหลียงที่มีต่อเทียนเฟิงและราชสำนักซีเหลียง ดังนั้นจึงเดินทางมาล่าช้ากว่าที่กำหนดไว้ดชอส ท้อโชรึก ไปชิงเหยียนมองไปทางไปชิงอวิน พี่ได้ยินว่าอวินเปลี่ยนอาวุธธนูกลายเป็นธนูหน้าไม้ ไปชิงอวินพยักหน้ายิ้มยิ้ม บัดนี้ข้าไม่สามารถไปออกรบในสนามรบร่วมกับพี่น้องได้จึงได้แต่พยายามเรื่องเหล่านี้แทนขอรับน่าเสียดายที่ความสามารถของอาวินมีจำกัดข้าไม่ได้ฉลาดเหมือนพี่ชาย3พี่ชาย5และพี่ชาย7ข้าเรียนรู้จากสำนักซื่อไห่มาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น หากตอนนั้นพี่ชาย7ไปยังสำนักสื่อกับท่านกู้อีเจี้ยนเขาต้องนำความรู้มาสร้างประโยชน์ให้กองทัพไปได้มากกว่าข้าแน่นอนขอรับ เหตุใดข้าถึงรู้สึกว่าเจ้าต้องการให้ข้าไปพบท่านอาจารย์ที่สำนักซื่อไห่ ส่วนเจ้าจะไปออกรบกับข้าแทนอย่างนั้นแหละ ไปชิงเจวียเอื้อมมือไปลูบศีรษะของไปชิงอวินทว่าไปชิงอวินเอนศีรษะหลบเสียก่อน แม้ข้าจะเคลื่อนไหวไม่สะดวกเมื่อนั่งอยู่บนรถเข็นเช่นนี้ทว่าข้าไม่ได้ใช้เวลาอยู่ในสำนักซื่อไห่อย่างเปล่าประโยชน์นะขอรับแม้ข้าไม่ได้กลับกู้เซียนเซิงเป็นอาจารย์ทว่ากู้เซียนเซิงสอนวิชาที่เขาไม่เคยสอนให้พี่ชายเจ็ดให้ข้า พี่ชายเจ็ดคงต่อยข้าไม่ได้ง่ายๆหรอกขอรับ ไปชิงอวินกล่าวยิ้มยิ้ม ไปชิงเหยียนได้ยินเสียงหัวเราะหยอกล้อของพี่น้องจึงหวนนึกถึงตอนที่ท่านปู่ท่านพ่อและบรรดาท่านอายังมีชีวิตอยู่ที่พวกนางได้หัวเราะกันอย่างสนุกสนาน บรรยากาศในตอนนั้นคึกครื้นมากจริงๆทว่าบัดนี้บรรยากาศเช่นนั้นกลับมาอีกครั้งแล้ว เว่ยเจ้าเหนียนยืนเอามือไขว้หลังมองดูแม่ทัพของตระกูลไปเหล่านี้อย่างภาคภูมิใจเขานึกถึงภาพเหตุการณ์ตอนเดินทางออกรบกับแม่ทัพไปทุกคน ตอนนั้นแม่ทัพไปทุกคนอยู่ห้อมล้อมแม่ทัพใหญ่และรองแม่ทัพใหญ่ด้วยรอยยิ้มเช่นนี้เหมือนกัน นี่คงเป็นสิ่งที่สืบทอดต่อกันมาทางสายเลือด ท่านแม่ทัพใหญ่ท่านรองแม่ทัพใหญ่ท่านชายสองท่านชายสามท่านชายสี่และท่านชายห้าจากไปแล้วทว่าทายาทของพวกเขาเติบใหญ่ขึ้นแล้วพวกเขาสามารถดูแลกองทัพไปที่ยิ่งใหญ่ต่อจากพวกท่านได้ ขอเพียงตระกูลไปยังมีทายาทเช่นนี้อยู่ตระกูลไปและกองทัพไปไม่มีวันดับสลายอย่างแน่นอน หลูหนิงว่าและสตรีสวมชุดสีเขียวอ่อนนางหนึ่งกำลังช่วยกันเติมถ่านในเตาผิงอยู่ในกระโจมใหญ่ เมื่อได้ยินเสียงหัวเราะดังมาจากนอกกระโจมสาวน้อยจึงหันไปตะโกนเรียกหลูหนิงว่าด้วยความตื่นเต้นระคนดีใจ ท่านอาจารย์ ฝ่าบาทเสด็จมาแล้วแน่เลยเจ้ากะ หลูหนิงว่าพยักหน้ายิ้มยิ้มนางปิดฝาครอบเตาผิงลงตามเดิมใช้ผ้าเช็ดหน้าเช็ดมือจนสะอาดจากนั้นหันไปกำชับหลูเหลียวเฉิน เจ้าอยู่ไม่ค่อยสุข อีกทั้งพูดมากเกินไป เมื่ออยู่หน้าพระพักตร์ต้องสำรวมกิริยาให้มาก จำได้หรือไม่ ท่านอาจารย์ไม่ต้องเป็นห่วงเจ้ากะท่านกำชับข้าเป็นรอบที่ร้อยแล้วท่านกำชับข้าซ้ำไปซ้ำมาตั้งแต่ที่ทราบว่าฝ่าบาทจะเสด็จมาที่นี่ ข้าฟังจนหูชาแล้วต้องจำได้ขึ้นใจแน่นอนเจ้ากะท่านอาจารย์ไม่ต้องเป็นห่วงเจ้ากะ เมื่อเห็นหลูเหลียวเฉินรับปากอย่างจริงจังหลูหนิงว่าจึงพาสาวน้อยเดินออกไปจากกระโจม หลูหนิงว่ามองเห็นไปชิงเหยียนแต่ไกลจึงรีบพาหลูเหลียวเฉินเดินไปทำความเคารพ โนเวล PDF คุณหนูใหญ่ ท่านอาหลู ไปชิงเหยียนพยักหน้าให้หลูหนิงว่า ครั้งนี้แม่นางจี้เดินทางมาจากเมืองหานด้วยทว่าอาวีกับจินซิ่วต้องทำสงครามต่อข้าจึงให้แม่นางจี้ตามจินซิ่วไปด้วยนางจึงไม่ได้มาพบหน้าเจ้าทว่าอีกไม่นานพวกเจ้าคงได้พบหน้ากัน ขอบพระคุณคุณหนูใหญ่ที่นึกถึงเจ้ากะขอเพียงนางปลอดภัยก็พอแล้วเจ้ากะ แม้ไม่ได้พบหน้ากันก็มิเป็นอันใดเจ้ากะ ใบหน้าของหลูหนิงว่าเต็มไปด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน หลูเหลียวเฉินตะลึงทันทีที่เห็นหน้าไปชิงเหยียนนางได้ยินไปจินจอกกล่าวขึ้นจึงได้สติและรีบทำความเคารพไปชิงเหยียน คารวะฝ่าบาท ขอให้ฝ่าบาททรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นหมื่นปีเพคะ หลูเหลียวเฉินทำความเคารพตามกฎระเบียบอย่างนอบน้อม เมื่อไปชิงเหยียนเห็นท่าทีเรียบร้อยและได้มาตรฐานไม้แพ้สตรีสูงศักดิ์ในเมืองหลวงของสาวน้อยตรงหน้าหญิงสาวก็รู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่สตรีทั่วไปจะทำได้หากไม่ได้รับการอบรมมาเป็นอย่างดี ไปชิงเหยียนเหลือบมองสีหน้าเย็นชาของน้องชายสามแวบหนึ่งจากนั้นกล่าวยิ้มยิ้ม ลุกขึ้นเถิด เจ้าคือลูกศิษย์ของท่านอาหลูอย่างนั้นสินะ หลูเหลียวเฉินเงยหน้าขึ้นดวงตาที่มองไปทางไปชิงเหยียนเต็มไปด้วยประกายสาวน้อยเอ่ยตอบอย่างไม่เขินอาย เพคะฝ่าบาท ในที่สุดหม่อมฉันก็ได้พบฝ่าบาทเสียทีหม่อมฉันได้ยินท่านอาจารย์เล่าเรื่องของฝ่าบาทให้ฟังเยอะเลยเพคะได้ยินทหารและชาวบ้านแถบชายแดนเอ่ยถึงฝ่าบาทด้วยความเคารพและนับถือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อได้ยินท่วงนำนองแม่ทัพใหญ่ไปออกรบ ที่แต่งขึ้นโดยสาวงามข้างหน้าหม่อมฉันยิ่งอยากไปออกรบกับฝ่าบาทเพคะวันนี้หม่อมฉันรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้พบฝ่าบาทหม่อมฉันดีใจมากจริงๆเพคะ หลูเหลียวเฉินกล่าวถ้อยคำรวดเร็วและชัดเจนด้วยน้ำเสียงใสไพเราะราวกับนกแก้วใบหน้าของสาวน้อยงดงามโดยเฉพาะดวงตากลมโตคู่นั้นดูบริสุทธิ์สดใสมากสาวน้อยมีฟันเขี้ยวหน้าเอ็นดูอยู่หนึ่งคู่นางเปรียบเสมือนไฟดังที่ไปจินเซอร์กล่าวไว้จริงๆดูเหมือนว่านางจะไม่ใช่สตรีของครอบครัวธรรมดาแน่นอน ทว่าหากน้องชายสามชอบนางชีวิตของอาชีคงมีสีสันและมีความสุขขึ้นมากเหมือนที่เสี่ยวอูกล่าวไว้ เหลียวเฉิน หลูนิวว่าเอ็ดหลูเหลียวเฉียวเฉินเบาหลูเหลียวเฉินมีนิสัยเหมือนม้าดีดกระโหลกจนหลูนิวว่าปวดศีรษะไม่น้อย ไปชิงเหยียนพยักหน้ายิ้มยิ้ม รีบลุกขึ้นเถิดอย่ามัวคุกเข่าอยู่เช่นนี้เลย เพคะหลูเหลียวเฉินรับคำสาวน้อยลุกขึ้นยืนพลางปัดเศษหิมะที่ติดตามชายกระโปรงจากนั้นกล่าวต่อฝ่าบาท ท่านอาจารย์บอกว่าฝ่าบาททรงทนหนาวไม่ค่อยได้เมื่อครู่ท่านอาจารย์และหม่อมฉันจุดเตาผิงทั่วทั้งกระโจมแล้วเพคะ บัดนี้ในกระโจมอบอุ่นมาก ท่านอาจารย์ของหม่อมฉันตั้งใจทำของว่างให้ฝ่าบาทด้วยหม่อมฉันแอบขโมยชิมแล้ว อร่อยมากเลยเพคะ ไปชิงเหยียนเห็นท่าทีของหลูเหลียวเฉินจึงหัวเราะออกมาน้อยๆได้ข้าจะลองชิมแน่นอน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ